สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี เนาะตอนนี้ก็เดินทางมาถึงบ้านเนาะทุกท่าน นะ <laughs> ก็นำ รถยนต์ลงมาได้นะ เอฟ ซี ลัดเลาะสวนยางของยาหนิงนะฮะ ก็เดี๋ยวช่วงบ่ายเนาะ ก็จะขึ้นมุง หลังคา ยุงข้าวเนาะ อ่ะในวันที่เธอเจ็บนะครับพี่น้อง ก็จะทำ จัดเมนูเด็ดนะฮะโชว์ฝีมือขั้นเทพ
ทำอะไรให้กิน
นะฮะเฮ้ยลุงนี่มีอะไร
แกงก็บ้าง
เก่งอบัง นะครับผม มาได้ โชว์ฝีมือเลยลูก
ตำมะฮุ่ง
พี่น้องก็ ในวันที่เธอเจ็บนะพี่น้องก็จะ โอ้เสียงครกสุดยอด นะวันนี้จะโชว์ฝีมือ นะครับตำส้มตำ เนาะสูตรเด็ดสูตรเด็ด เอ่อ พริกนี่บ่แม่
เออพี่แห้งแหละ
พริกแห้งนี่บ่ ใส่ลงไป ใส่ลงไป โอ้เยอะจัง ใส่ลงไป เผ็ดไหมนี่
จะเขย่าเจ้าต้องกิน กินรองหมู
ในวันที่เธอเจ็บนะเราก็ประกอบ อาหาร
อืม
ใส่อะไรนี่ จากอยู่ไหน ผงชูรสบ่
เอาละสิบบาทใส่หมดเลยนะแซ่บ
เพิ่ง อันอันดับแรกเนี่ยใส่อะไรนะแม่ใส่พริกแล้วก็ตำบ่
ใส่พริกแล้วก็ตำให้มันละเอียดแล้วก็ใส่มะเขือเทศ หาคนแถว แถวข้างเลย เราคิดว่าเราก็
ใส่อะไรทีนี้
มะอึก
มะอึกอยู่ไหนมะอึก
หาเบิ่งแถวตะกร้าแหละ
ใส่ตะกร้ากระเทียม เอาตะกร้าออกมาดู
ใส่มะอึกลงไป
มะเขือเทศ
มะเขือเทศ
มะนาว
โอ้ยมะเขือเทศก็เหลือลูกเดียว
ลูกไม่สุกแล้วเลยอยู่ในตะกร้ามีลูกอยู่
โอ้ลูกมันสุกใช่ปะ มันเละหมดแล้วนี่ ใส่เลยเนาะ
แล้วค่อยใส่ อืม ข้างในมันสุกเฉย
ทำไมไม่กินแบบนี้ปะ
ๆมะเขือเทศไอ้ลูกใหญ่นะ
กินสูงๆ ไม่รู้จะกินได้หรือเปล่าเนาะทุกท่าน มะนาวอยู่ไหน
ตู้เย็น
โอ้มะนาวอยู่ตู้เย็น
ลงไป
ฮะ
ใส่เส้นมะละกอลงไปแล้วก็ตำละแม่
ปลาร้าอย่าเพิ่งใส่บ่
ใส่โลด
ใส่ปลาร้า แล้วก็ชิมบ่
อืม
ชิมดูก่อนนะพี่น้อง แล้วก็ใส่อะไรอีก ใส่เส้น เส้นลงไปนะ เอฟ ซี เนาะ อืม แล้วก็ตำ ใส่มะเขือนิดนึง ว่าฝืดๆไม่พอน้ำปลาแดก อืม โอ้ยพี่น้อง กินได้ไหมเนี่ย ชิมชิมชิม อืม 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 แซ่บคือเก่า
แซ่บบอก
แซ่บคือเก่า เนาะพี่น้อง ป้าพี่น้องเบิ่งหน้าตา สุดยอดสุดยอดสุดยอดพี่น้อง
มาเถิน
พี่จะแซ่บครับอ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ แซ่บๆเด้อพี่น้องสวัสดีครับ